ไม่ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าตั้งแต่อดีตมาเนี่ย สายการบินค่อนข้างจะมั่นคงแต่ในในในช่วงที่สายการบินผม ตกนักบินตกงานกันเนี่ย เป็นช่วงที่เป็นขาลงของสายการบินธุรกิจทางด้านการบินนะ ค่อนข้างจะหดตัวนะครับคือทุกสายการบินไม่มีสายการบินไหนรับรับนักบินเพิ่มเลยแล้วสุดท้ายก็มาเจอโควิดพอดี ที่ที่ทำให้สายการบินเปิดใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถทำการบินได้
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไป ด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หากเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทาง เส้นทางชีวิตของราชิตสันป่าแก้ว คงจะเป็นการเดินทางที่ดูท้าทายและผกผันเอามากๆ เพราะชีวิตของเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและรุนแรง ส่งผลกระทบทำให้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากอดีตที่เคยทำงานเป็นกัปตันสายการบินพาณิชย์ อาชีพในฝันของใครหลายๆคน เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีรายได้สูง สวัสดิการดี มีความมั่นคงสูง แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหดตัว ทำให้ต้องตกงานกลายมาเป็นพ่อค้า เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ จนโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และที่สำคัญเรื่องราวของเขายังเป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวัง ได้มีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ
คือคือผมเป็นคนต่างจังหวัดเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ก็ แทบแทบไม่ไม่เคยเห็นเครื่องบินเลยก็คือตอนนั้นก็คือแทบไม่รู้จักเครื่องบินด้วยซ้ำเพราะว่าเราอยู่ตามบ้านนอกคอกนาเงี้ยฮะเราก็ความฝันเหมือนเด็กทั่วไปอยากได้เรียนหนังสืออยากแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรไม่ได้แบบฝันอยากเป็นกัปตันเป็นนักบิน แต่ที่มีโอกาสได้มาเป็นนักบินนี่ก็น่าจะเป็นความความที่เรา เรียนหนังสือค่อนข้างดีเนาะตอนสอบก็ค่อนข้างจะได้คะแนนดีก็เลยมีโอกาสได้เข้า โรงเรียนประจำจังหวัด
จุดเริ่มต้นเส้นทางชีวิตเด็กบ้านนอกลูกชาวนาจากจังหวัดแพร่อย่างราชิตสันป่าแก้ว ได้เติบโตจากเด็กนักเรียนที่เรียนดีจนสามารถสอบเข้ารับราชการเป็นทหารเรือได้สำเร็จ
แล้วก็ พอได้เข้าโรงเรียนประจำจังหวัดก็ได้มาเห็น พี่ๆเขามาแนะแนวพี่ๆนักเรียนเตรียมทหารในตอนนั้นมายืนเท่อยู่หน้าเสาธงเลยเราก็อยากอยากจะยืนเท่กับเขาบ้างแล้วที่สำคัญก็คือเรียน มีทุนให้อะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสได้สอบในสุดก็สอบติดนักเรียนเตรียมทหารนะฮะ พอได้ขึ้นเหล่าก็มีโอกาสได้สอบแข่งขันแล้วก็ ในสุดก็สอบได้เป็นนักบินของกองทัพ เรียนเตรียมทหารสองปีครับ หลังจากนั้นก็ แยกแยกตามเหล่าทัพ ก็ มาเรียนโรงเรียนในเรืออีกห้าปี ก็ในสุดก็มีโอกาสได้ได้มาเป็นนักบินนะฮะ
กัปตันราชิตได้บรรจุเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือในตำแหน่งนาวาตรีทำหน้าที่รับใช้ชาติเป็นนักบินออกลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนจังหวัดจันทบุรีนราธิวาสและระนอง ก่อนผันตัวเองมาเป็นนักบินสายการบินพาณิชย์ในเวลาต่อมา
พอเรามีครอบครัวเนี่ยเราก็เลยเอออยากอยากที่จะ ใช้ชีวิตแบบอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วก็อยากอยู่กับครอบครัวบ้างเนาะ แล้วประจวบเหมาะกับช่วงนั้นอ่ะ มีพี่ๆน้องๆออกไปอยู่สายการบินเยอะพอสมควรละแล้วทีนี้เขาก็มีการชักชวนว่า เออออกไปอยู่สายการบินไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยู่กองทัพมาแล้วประมาณหนึ่งแล้ว ก็เลยได้ตัดสินใจสองประเด็นนี้คือได้มาอยู่ครอบครัวด้วยแล้วก็ออกมาอยู่สายการบินข้างนอก
หลังจากทำงานรับราชการได้เก้าปี กัปตันราชิตได้ตัดสินใจลาออกจากราชการเพื่อหาความท้าทายใหม่ในสายการบินพาณิชย์
ต่างกันเยอะครับ ต่างกันเยอะพอสมควร เพราะ รับราชการเรามีเงินเดือนให้เนาะแล้วก็หน้าที่ก็คือดูแล อำนาจทางทะเลถ้าเป็นทหารเรือนะครับหลักๆก็ แต่ว่าเราไม่มีผู้โดยสารอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเราดูแลภาพรวมของของภารกิจใช่ไหมฮะ แต่พอมาบินนักบินพาณิชย์เนี่ย มันจะอีกแบบหนึ่งละเราต้องดูแลผู้โดยสารที่อยู่ใน ใน อากาศยานของเราให้ปลอดภัย
แล้วเป็นไปอย่างที่เราฝันต้องการไหมครับทำธุรทำเป็นนักบินสายการบินพาณิชย์
ก็ก็เป็นอย่างที่เราเรา ต้องการครับ
พูดถึงรายได้ล่ะครับ เป้าหมายทางด้านของเวลาชีวิตน่าจะเริ่มลงตัว แล้วรายได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ไหม
ครับ รายได้ตอบโจทย์ครับเพราะว่า พอเรา บินมาเริ่มมีชั่วโมงบิน รายได้ก็จะเพิ่มตามชั่วโมงบิน ยิ่งยิ่งมาเป็นกัปตันรายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ
ช่วงเวลา หก ปีของกัปตันราชิตในการทำงานกัปตันสายการบินพาณิชย์ ที่ดูเหมือนจะเป็นช่วงที่มีแต่ความราบรื่น กัปตันได้เติบโตในหน้าที่การงานตามลำดับ จากผู้ช่วยนักบินเป็นกัปตันควบคุมการบิน ที่ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมาย แต่ในความเป็นจริงบนโลกใบนี้ย่อมไม่มีอะไรแน่นอน และแล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ตอนแรกเลยเราเริ่ม สายการบินของเราก็คือ รับผู้โดยสารจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่าเหมาลำครับรับ นักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาเที่ยวในไทย คือช่วงแรกมันบูมมากคนมาเที่ยวเยอะมากเราบินกันแบบ ชั่วโมงบินนี่ แทบจะเต็มกันทุกคนเนาะบินแน่นมาก แต่พอเราเริ่มกระทบรอบแรกก็คือทัวร์ศูนย์เหรียญ นะครับนักท่องเที่ยวก็หายไปเยอะเหมือนกัน ก็สายการบินเริ่มกระทบ รอบที่สองก็เป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยว ชาวจีนที่มาเสียชีวิตที่ภูเก็ต ที่เรือล่มครั้งนั้นก็ ผู้โดยสารก็หายไปเยอะมาก สองรอบนี้ก็ ทำให้บริษัทขาด สภาพทางด้านการเงินนะฮะแล้วก็กระทบทั้งบริษัทเลย ก็เริ่มเริ่มจากจ่ายเงินเดือนไม่ตรง แล้วก็ตอนหลังก็ ไม่ได้จ่ายเงินเดือน สุดท้ายก็ประกาศ พนักงานคนหยุดหยุดทำงานก็คือเราก็ตกงานนั่นเอง
เมื่อต้องตกงาน เพราะธุรกิจการบินซบเซา ภาวะเศรษฐกิจถดถอย กัปตันราชิตยอมรับว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าอาชีพกัปตันสายการบินแบบเขาจะประสบกับภาวะตกงานขาดรายได้
ถามจริงๆวันวันที่เริ่มประสบปัญหาจนถึงเขา เอ่อเลิกจ้างนะครับเคยคิดมาก่อนไหมครับว่าอาชีพของการเป็นกัปตันนักบินเนี่ย
ครับ
จะต้องเจอภาวะอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าตั้งแต่อดีตมาเนี่ย สายการบินค่อนข้างจะมั่นคงเนาะไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในในในช่วงที่สายการบินผม ตกนักบินตกงานกันเนี่ย เป็นช่วงที่เป็นขาลงของสายการบินธุรกิจทางด้านการบินน่ะ ค่อนข้างจะหดตัวนะครับคือทุกสายการบินไม่มีสายการบินไหนรับรับนักบินเพิ่มเลย สายการบินที่เกิดขึ้นใหม่ก็กำลังจะเริ่มก่อตัวเริ่มรอขอใบอนุญาตอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็มาเจอโควิดพอดี
อืม
ที่ที่ทำให้สายการบินเปิดใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถทำการบินได้
เมื่อตกงานไม่มีรายได้ แต่มีหลายชีวิตในครอบครัวรออยู่ คงไม่มีใครอยากประสบปัญหาแบบนี้ กัปตันราชิตและภรรยาก็เช่นกัน
สภาพจิตใจก็ บอกได้เลยว่าก็ก็ก็แย่พอสมควรนะครับใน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 ตอนที่เราช่วงแรกที่เราไม่ได้ไม่ได้เงินเดือนแต่ว่าเรายังได้ไปบินอยู่มันก็ยังมี ค่า เบี้ยเลี้ยงค่าอะไรต่างๆแต่ณวันที่เราไม่ได้บินเลยเนี่ยก็คือรายได้เป็นศูนย์เลยครับ
อืม
ก็ค่อนข้างจะตกใจ มากพอสมควรครับ
แล้วตอนนั้นช่วงชีวิตช่วงนั้น เครียดหรือว่ามี
ใช่มีมีอยู่แล้วครับความเครียด
อืม
คือเข้าใจคำว่าคนตกงานนี่เราผมเข้าใจดีว่า ถึงแม้งานอาจจะไม่ใช่เป็นกัปตันเป็นนักบินงานทั่วๆไป
อืม
ถ้าวันที่เรา ทุกวันที่เราไปทำงานอ่ะแล้ววันใดวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ออกไปทำงานเนี่ย เข้าใจว่าทุกคนต้องเครียดแน่นอนครับสิ่งสำคัญสุดในตอนนั้นก็คือกำลังใจของผมเนี่ยก็ได้กำลังใจจากจากครอบครัวคือทุกคน ให้กำลังใจบอกเราไม่ไม่เป็นไรเราก็ยังมีอย่างน้อยเรามีชีวิตอยู่มีครอบครัวอยู่ก็ช่วยกันไป
เขาก็จะมี fail แบบไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบ ตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างที่จะ จะหาจุดไม่เจอเหมือนกัน เราก็เลยบอกว่ามันการรอคอยอะที่ที่มันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะ เราไม่สามารถที่จะ control ได้ เพราะว่ามันเป็น uncontrol ของเรา เราก็จะบอกว่าลองทำนี่สิ ลองทำนั่นสิ หรือว่าอยากจะทำอะไรที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็ยังยังยังคิดอะไรไม่ออกนะตอนนั้น
ชีวิตผิดหวังหรือผิดคาดรู้สึกเสียดายอะไรไหมฮะ
ไม่เสียดาย อันนี้ตอบแบบไม่ ไม่ได้แบบแอปอะไรเลยนะคะ ถามว่ามันไม่เสียดาย เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะไป ไปกำหนด คนอื่นได้ว่า เฮ้ย เหมือนบริษัทเนี้ย จะต้องจ้างฉันนะ นู่นนี่นั่น แต่พอเราโดนแล้วอ่ะ เราจะไปนั่งเสียดายอ่ะ เราจะไม่มีวันนี้ เราจะไม่มีพรุ่งนี้ เราจะต้องอยู่กับ กับวันนี้แหละ ถ้าเราแบบ มันเหมือนเห็นเพื่อนเขาหลายคนกว่าจะ กว่าจะกลับมาทำ ทำเริ่มทำอะไรอ่ะ คือประมาณเกือบสองปี ตอนเนี้ยเพิ่งเริ่มที่จะมาลุกมาทำอะไร คือบางทีมันก็เขาก็จมอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น จน บางคนแทบจะเป็นแบบ เป็นโรคซึมเศร้าอะ เราจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคำพูดแบบหวานๆดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นว่า เออ ลองทำสิ ลองทำสิ เราก็ไปด้วยกัน ไป ไปหาวัตถุดิบไป คือ คือจะอยู่ใน ในแง่ของการลงมือปฏิบัติช่วยเขาไปเลยค่ะ แต่จะไม่ใช่แบบคำพูดแบบ สู้ๆนะ หวานหวานอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันจะไม่ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จากพลังใจของคนในครอบครัวที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ด้วยบทบาทใหม่ของกัปตันราชิตคือ พ่อค้าออนไลน์
ตอนที่เขายัง ยังเป็นนักบินอยู่ เราก็พยายามหาหลายๆช่องอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนั้นก็มีบินไปจีนนะคะ ไปหลายๆเมืองเลย ไปแบบไม่รู้อะไรด้วย ไปประมาณ ห้าหก เมือง ไปหาของ ไปแบบไม่มีคอนแทค ก็อีเมลไปถาม แล้วก็ แต่ละเมืองไปตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ อีอู จินหัวอะไรเงี้ย คือไปมาหมดเลย แล้วเราก็ไปหาของมาเพื่อจะขายออนไลน์ค่ะ เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ที่ร้านจะเป็นเสื้อไซส์ใหญ่นะคะ หน้าอกได้ถึงประมาณ เอ่อ หกสิบนะคะ ตัวที่ใส่นี้จะเป็นลายริ้วนะคะ ลายริ้วมีทั้งหมดประมาณหกสี ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์หน้าเฟซ สามแชร์หน้าเฟซนะคะ หรือว่าแชร์ลงกลุ่มนะคะ
แต่ตอนตอนนั้นเราก็เขินอายอยู่บ้างนะระดับหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแฟนที่ ภรรยาที่ที่อยู่หน้า หน้า
หน้ากล้อง
หน้ากล้องเราก็จะเป็นเสียงซะมากกว่าช่วยพูดช่วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ก็ดูเหมือนจะดีนะขายของออนไลน์
ครับช่วงแรก
เป็นแล้วแล้วเราสินค้าเป็นพวกประเภทไหนฮะ
เอ่อจะเป็นพวกกางเกงยีนเสื้อผ้าของผู้หญิงนะส่วนใหญ่เป็นของผู้หญิง
อืม อืมฮึ
นะฮะ ก็ขายดีอยู่ช่วงแรกแล้วทีเนี้ย พอสักพักหนึ่งอ่ะ ผมขายใน Facebook เนาะก็เริ่มมีการ เอ่อมันเขาเรียกมีการปิดกั้น การมองเห็นอะไรต่างๆปัญหาแล้วก็คู่แข่งก็เยอะขึ้นเรื่อยๆคนตกงานไม่รู้ทำอะไรก็มาขายของอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้ยอดมันก็ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายสุดท้ายก็เลยต้องต้อง อ่ายอม นะฮะ
สุดท้ายแล้วถอยกลับค่ะก็คือตอนนั้นน่ะมันเป็นแบบ ใช้ทุนค่อนข้างพอสมควรค่ะเพราะว่าเราจะต้องไปเหมาทั้งล็อต เพื่อที่ให้มันได้ราคาค่ะช่วงนั้นก็ขายส่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะจะไม่ค่อยเน้นเน้นขายปลีกเท่าไหร่ ก็มา พอตอนนั้นมันเริ่มแบบมีการทำแรกๆมันมันมันดี แต่เมื่อช่วงหลังเนี่ยมันก็มีคนอื่นที่ที่ไปเจอแหล่งด้วย ก็มาตัดราคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากต้นทุนสูงมากค่ะ แล้วก็มันหลักหกหลักเกินหกหลักหลายหลายหลายแสนอะ ต่อล็อตอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำไรนิดเดียวซึ่งถ้ามัน มันเหลือไปสต็อกมันก็จะเจ็บ เนี่ยแล้วเราก็อ่ะ หยุดตรงนั้น
เมื่อการขายของออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง แต่เมื่อชีวิตยังคงต้องเดินต่อไป กัปตันราชิตจึงเลือกทำในสิ่งใหม่
ช่วงนั้นผมก็ มองดูแล้วว่า ธุรกิจอาหาร อย่างน้อยคนก็ต้องทาน เนาะ แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมันสี่สิบห้าสิบบาททุกคนจับต้องได้ แล้วก็ <coughs> ของเรามีอยู่แล้ว เราลงทุนน้อย ก็เลยตัดสินใจมาทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็บอกให้น้องส่งสูตรมาน้องก็ไลน์ส่งสูตรมา ตอนเย็นผมก็ไปซื้อของซื้ออุปกรณ์มา เตรียมกัน ตอนเช้าขายเลย
จากอดีตกัปตันสายการบินพาณิชย์ที่มีหน้าที่ควบคุมอากาศยานอยู่บนท้องฟ้า พาผู้โดยสารสู่เป้าหมายในแต่ละวันมานานหลายปี ต้องกลับกลายมาเป็นพ่อค้า สวมผ้ากันเปื้อนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว หลายคนอาจมองว่าคงเป็นไปได้ยาก เพราะทักษะงานที่ทำนั้นแตกต่างกันมาก แต่สำหรับกัปตันราชิต กลับทำได้อย่างไม่ย่อท้อ
อันนี้มันมันเป็นสิ่งอาจจะที่สิ่งที่เราได้รับการปลูกฝังมาสมัยเป็นทหารเอยเป็นนักเรียนเตรียมทหารโน่น เขาก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่เราทำไม่ได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำหรือมันจะดีหรือไม่ดีก็ค่อยๆพัฒนาเอาแต่ว่าทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น สุดสุดท้ายมันก็ การเรียนรู้อะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมถือคติที่ว่าถ้าเราอยากรู้อยากรู้อะไรเนี่ย ให้เอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น ถ้าเราไม่เอาตัวเราเองไปอยู่ในจุดนั้นบางทีเราไม่รู้หรอกปัญหามันคืออะไร
แน่นอนว่างานทุกสิ่งจะสำเร็จได้จากการลงมือทำ แต่กว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันจะเป็นที่รู้จักของใครหลายคนเหมือนทุกวันนี้ มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด
ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่เคยทำอาหาร เขาเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ค่ะ ซึ่ง ไม่ไม่ได้มีความชอบ แล้วน้องก็เลยแบบโทรไปหาน้อง น้องก็ให้สูตรมาทางไลน์ แล้วเราก็ออกไปซื้อของตอนประมาณสักหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วรุ่งเช้ารุ่งเช้ามาเราก็ขายเลย คืนนั้นก็ต้มน้ำซุปทำทุกอย่างจนถึงประมาณสักตีหนึ่ง เช้ามาก็ขายเลย วันนั้นขายน่าจะได้สักแปดร้อยบาท <laughs> ซึ่งมันก็ไม่พอกับกับ กับต้นทุนวัสดุอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ที่เราจะทำให้คนได้รู้จักอ่าก็มาคุยกับแฟนปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงดีแฟนก็บอกงั้นเราลองทำตลาดออฟไลน์ทำตลาดออนไลน์แยกเป็นสองอย่าง ออฟไลน์แล้วก็ทำเป็นใบปลิวโบชัวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
อืม
ให้คนในหมู่บ้านเอาไปเสียบเสียบเสียบไว้ตอนแรกเขาไม่รู้จักว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ คนมาเห็นใบปลิวอ้าวเขาก็มามาทานพอได้ทานเขา รสชาติ
ถูกปาก
รสชาติถูกปากวันหลังเขาก็มาอีก นะครับแต่วันแรกที่เข้ามานี่โปรโมชั่นล้วนๆตอนหลังเขาก็อ๋อร้านที่เคยร้านทำตรงโน้นแล้วก็มี พี่มาทำตรงนี้อะไรเขาก็เริ่มรู้จักในตลาดออฟไลน์ ตลาดออนไลน์เราก็ ใช้โซเชียล ทำเพจขึ้นมาทำ Facebook เพจใช่ไหมฮะก็แฟนก็ถนัดอยู่แล้วด้านนี้ก็ทำ ก็เริ่มมีการแชร์ระหว่างพี่ๆน้องๆในสายการบิน ก็ทำให้เริ่มแชร์กันเยอะขึ้นเยอะขึ้น สุดท้ายก็มีมีพี่ๆน้องๆนักข่าวได้ได้เห็นก็มาทำทำสกู๊ปข่าวทำให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นกลายเป็นว่า คือในตอนนั้นน่ะนักบินมันตกงานไม่กี่คนเนาะ
อ่าฮะ
ก็ทำให้คนได้รู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันกันมากขึ้น ก็ตอนแรกก่อนเล่าให้ฟังว่าพอร้านเรายอดจากแปดร้อยเนี่ย พอมีโซเชียลยอดมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนบางวันเนี่ยขายได้หมื่นห้าหมื่นหกเลยนะครับต่อวัน
โอ้
ร้านเห็นร้านเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่พอมาโดนโควิด ยอดก็จะเริ่มลดลงเหลือ แปดพัน เริ่มลดเหลือ หกพัน เหลือ สี่พัน เหลือ สองพัน ได้วันละพันกว่าบาทก็มีจากขึ้นไปมันก็กลับมาลงดาวแบบ ก็พอมาตรการต่างๆสุดท้าย ก็ไม่สามารถจะเปิดร้านอยู่ได้เพราะยอดมันตกเยอะมากแล้วก็ คนก็ไม่ไม่ไม่เข้ามาทาน ก็สุดท้ายก็ต้องปิดร้านไปประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ
แสดงว่าในช่วงที่บูมเนี่ย แรงงานที่เข้ามาทำงานนี้เราก็ต้องรับเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
พอพอมันดาวลงแรงงานเหล่านี้เราบริหารยังไงครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือคือผมเข้าใจดีว่า คนตกงานเป็นยังไงคือเราเราเราเคยโดนมาแล้ว พอเรามีลูกน้องมีคนงานเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เขาต้องมาเจอแบบเราช่วงโควิดพอปิดร้านเนี่ยก็เลย มาทำพวกหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวส่งออนไลน์ครับ
อืม
คุณลูกค้านะเราทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วล่ะนะแล้วช่วงนี้ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวก็มาทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวเราทำเหมือนกับที่เราไว้ทานเองนะ
หลังวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ระบาดรอบแรก ส่งผลกระทบให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันต้องปิดตัวไปหนึ่งเดือน โดยกัปตันราชิตได้พยายามปรับตัวด้วยการหาสินค้าอื่นมาขาย ผ่านช่องทางออนไลน์ให้อยู่รอดไปวันๆ โดยไม่ทอดทิ้งพนักงานที่ร่วมต่อสู้ด้วยกันมา ก่อนจะกลับมาเปิดร้านใหม่ พร้อมขยายช่องทางการจัดจำหน่าย ผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ออนไลน์ต่างๆ จนสามารถรับมือกับสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบสอง ได้อย่างสบาย
ก็ดีขึ้นนะครับ มันรอบแรกเราเจอเนี่ยคือเรายอดเราลงอย่างเดียวเลยพอ โควิดรอบสองเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ยอดไม่ได้ลงหนักเหมือนเหมือนรอบแรกเพราะเราเราเคยเจอมาแล้ว เราก็แก้ไขปรับปรุง เพื่อเพื่อจะ รองรับ ผลที่จะตามมาพวกอุปกรณ์ต่างๆสังเกตได้ที่ร้านพวกอุปกรณ์เจลล้างมือสเปรย์อะไรต่างๆก็จะเตรียมไว้ ให้ลูกค้านะครับ
นอกจากกัปตันราชิตจะปรับตัวสามารถรับมือกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดรอบสองนี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว กัปตันราชิตยังใจดีเปิดโอกาสให้คนที่ตกงานเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านของเขาได้ฟรีโดยไม่คิดเงินอีกด้วย
คือของผมเนี่ยก็คือมีนโยบายว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าคนตกงาน ไม่มีงานทำ มาทานก๋วยเตี๋ยวฟรีได้ แต่ถ้าถ้าถ้าปิดร้านก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ตอนที่เราเปิด คือตลอดตั้งแต่เปิดร้านมานะครับใครตกงานสามารถทานฟรีนะครับก็มีมีคนมาทานแล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยไม่ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวบางคนเขาก็จะมา มามาพูดคุยมาแลกทัศนคติ กันว่าเออจะทำยังไงต่อสู้ชีวิตยังไงดีอะไรเงี้ยก็ได้มา อย่างน้อยก็ได้มาคุยกันแล้วก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็ให้กำลังใจกันไป
จากประสบการณ์บนเส้นทางชีวิตที่ผกผันของกัปตันราชิต ที่แม้จะเพิ่งผ่านระยะเวลามาได้ไม่นาน แต่กัปตันกลับรู้สึกว่าไม่เคยผิดหวังท้อแท้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมผมไม่ได้รู้สึกว่า ผิดหวังหรืออะไรสิ่งที่เราทำมา ก็ก็ ในในในช่วงชีวิตแต่ละช่วงชีวิตเราก็คิดว่าเราก็ทำทำมาดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันเป็นจังหวะของชีวิตที่เราต้องเจอ หรือบางคนที่เขาเรียกว่าดวง แต่ถ้าเราไปคิดท้อแท้กับมันว่าเฮ้ยแทนที่เราจะเป็นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปคิดว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเหมือนเรายึดติดกับสิ่งสิ่งที่ผ่านมาก็เป็นหัวโขนที่เราได้รับถ้าเราไม่ยอมวางไปตรงนั้นอ่ะ เราจะไม่สามารถจะมาเริ่มทำอะไรใหม่ได้ จงวางให้ตรงนั้น ให้เป็นสิ่งภาคภูมิใจในอดีตที่เราทำไว้ดีอยู่แล้วโอเคมันดีอยู่แล้ว ตรงนี้ที่เราอยู่เราก็ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ คนรอบข้างเราแหละครอบครัวของเราให้มีความสุขแค่นั้นก็พอแล้ว
นี่คือเรื่องราวของกัปตันราชิตสันป่าแก้ว กับเส้นทางชีวิตที่แสนผกผันราวเทพนิยาย จากนักบินสายการบินพาณิชย์ สู่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่แม้วันนี้ชีวิตของเขาอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนแต่ก่อน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขน้อยลง เพราะเขาไม่เคยยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา กลับกันเขากลับมีจิตใจที่เข้มแข็งอดทนมีความเพียรพยายามฝ่าฟันอุปสรรค ทำกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันจนประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ และที่สำคัญยังมีน้ำใจช่วยเหลือคนตกงานให้มีโอกาสได้มากินอาหารที่ร้านฟรีๆอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวของเขาก็ได้สะท้อนให้เราเห็นถึงสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับว่าไม่มีอะไรแน่นอนเพราะทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่เว้นแม้แต่ชีวิตของมนุษย์เราที่หาความแน่นอนไม่ได้ วันนี้มีวันข้างหน้าอาจจะหมด หรือวันนี้อดวันข้างหน้าอาจจะมีก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ การมีสติดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทประกอบกับความขยันหมั่นเพียรจะเป็นเครื่องพัฒนาตนให้เจริญก้าวหน้าท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอเป็นกำลังใจให้กัปตันราชิต และขอให้กิจการร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตัน รุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ News วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา